สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชม ห้องเก็บหนังตัวอย่าง ที่โรงงานสินสมบัติ มีหลายลายหลายสีครับอยู่นี่ เอาเริ่มจากมุมนี้ก่อน นี่ก็ลาย ลายจระเข้จระเข้หนังมุก ผลมุกผลแก้ว นี่ก็ลาย ลายนก นกกระจอกเทศ หนังอัดลาย ก็ลายเสือ ลายเสือ นี่ก็ลาย น่าจะเป็นลายเปลือกไม้ ลายตะกรวด ลายงู ลายจระเข้ จระเข้นี่ทางโรงงานเอิ้นจระเข้เบอร์ห้า ก็จระเข้ลาย ลายหลุย ลายงู สีปั้นพญานาคเลย ลายนก มีหลากหลายให้เลือกครับอยู่นี้ ที่โรงงานสินสมบัติ ซอยฟอกหนังกมสามสิบ หลายสีหลายลาย มาเดี๋ยวมาเบิ่งฟัง ฟังนี่ก็ นี่ก็จระเข้เป็นบล็อก เป็นบล็อก น่าจะสี่คูณหก มีหลายบล็อกครับ สั่งได้ ก็จระเข้ นี่ก็ลายปลากระเบน ปลากระเบน อยู่นี่เฮ็ดสีหลายหลากหลายแนว หลายอย่างหลายแนว นี่ก็สีสวยสี ฟ้า เป็นลายตะกรวด โซนนี้จะเป็นลายตะกรวด อีกมุมนี้เป็นลาย ลาย บางเจ้าก็เอิ้นลายหมากฝรั่ง ปกติก็เป็นลายจระเข้ลายทองจระเข้แหละครับ ต้องจระเข้น้อย แต่เฮ็ดบอกออกมาขายหมากฝรั่ง บางเจ้าเขาเอิ้นหมากฝรั่ง นี่ก็ลายช้าง ลายช้าง เช็ดเม็ด เช็ดมุก แล้วก็ลายงูงูจับเสือ ก็ลาย ทางโรงงานเอิ้นเต่าวงรี แต่ผมว่ามันคือลายไข่กระป๋อม เอิ้นไข่กระป๋อมก็เอิ้น ตัวนี้ก็ลายนก ลายตะกรวด ตะกรวดอิตาลี มีหลายสีครับอยู่นี่ โต๊ะเก้าอี้ทำงานหัวหน้า หัวหน้าเราก็บ่อยู่ นี่วันหยุด ห้องนี้เก็บแต่หนังตัวอย่าง มีฮอดโซฟานอนเล่นพร้อม แค่นี้แหละครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆที่ดงเบิ่งคลิปจนจบ